ขนาดผู้เฮ็ดยังบ่จัก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เสียทันละโสด
ปลาดุกเด้อปลาดุกเด้อเสร็จน้ำโอ้จะมีหยังไว้เฮ็ดคลิปนี่เมื่อยมีแต่ติดเรื่อง คือว่าบ่ได้ไป
มันยากหลายจุดนะ
นี่ก็สอบติดอิหยังหลาย
แล้วเหรอเออยับติ
เนี่ยยัง
คือปรุงไว้เตียงเลย
เอาแต่สิเอาหยังก่อน
เป็นยังเป็นยังนี่
อืม ข้อยก็ซอยบ่ทันแล้วนะแต่สิซอยหยัง เอาซอยๆเอาซอยๆซอยนำหลังก็ได้
จับโทรศัพท์เลย เจออยู่
เอา
เป็นช่อยยังบ่ช่อย
ของมือกล้องเนาะ
มันมาจมบ่ทันแล้ว
อืม
เสียทันละโสด
โสดตอดโปดพี่น้อง
อืม
พอกันได้แล้วก็บ่าวโสดตอดโปด
ไป อิหยังวะ ไปตาดเนืองบ่หรือตาดฟานไปพ้อสาวโสด2019เออหมอมืดโสด2019เท่านั้นโสด2020เออแกมันเข้ากันแต่เด้สาวขายโคก
การขอเพิ่นซะ
<laughs> ซื้อโคกก็แพงขนาด150,000
เออไปขายโคกเนาะ
บ่ บ่ได้ตำซ้ำตำเทื่อหนึ่งสองเทื่อตำบักกองแก้วเว้ยบักกองสุกหลายแท้
โอเคนี่บ่ได้ตำ
หึ
ตำสองเทื่อ
<laughs> เว้ามันม่วนๆได้เว้ย
เอ้า เขาก็ได้ยินคือกันเด้อโอ้โหบ่ได้ตำ เหนียวว่าตำสองเทื่อ
อืม
ว่าแบบใดแบบนั้น
ตำบักตองหาซื้อกระปูบ่หรือหัวหอยมาใส่
โอ้หอยเลย
หัวหอยใส่บักสอง ก็ปูคืออยู่
หัวหอยก็แซ่บกันนะ
ปูมีไหมครับ
มีบ่กระปูยามนี่บ่
มี
ปูทะเล
ปูตัว
ปูกับสี
ปูทะเลมาตำใส่
อืม โอ้รวยตายแล้ว
รวยนะ รวย
อืม
ตลอดกระดาษ
บ่รวยบ่อยู่วัดดอก
อืม
ทีมงานสี่สู
รวยแล้วจึงอยู่วัดได้
เจ้าแม่เฒ่าเจ้าคั่วไก่บ่หั่น แม่เฒ่า คั่วไก่บ่
ทีมงานเสียทันขายรถปากเส
แม่นๆๆเออเอามาๆข้อยสิย่างเองข้อยสิเฮ็ดเองมื้อนี้
โดยโดยโดย
โอเคๆ
เรา